บเอาน่ารักด้วยเออเก่ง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 มาก
จะมีช้างน้องๆช้าง
<laughs> ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆคนสวยทุกๆท่านเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาถ่ายภาพให้กำลังใจกับน้องมินนี่ปีนี้ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากขอบคุณค่ะกอดได้เลยค่ะจับพี่จับน้องได้ค่ะจับได้เลยค่ะใช่ค่ะจับได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะอ่าก็สวัสดีทุกๆท่านอย่างเป็นทางการนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะปีนี้งานช้างจังหวัดสุรินทร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องมินนี่มาในธีมชุดลาบูบูนะคะพาน้องๆดังระดับโลกเที่ยวชมเมืองสุรินทร์ค่ะชุดสวยๆจากแม่ปุ้มนะคะสั่งตัดและเป็นเจ้าของผู้ใหญ่ใจดีในชุดชุดนี้ขอกราบขอบพระคุณแม่ปุ้มในความรักความเมตตาที่เอ็นดูน้องมินนี่นะคะขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจมาถ่ายภาพกับเต้าบู้ตัวน้อยนะคะน้องใส่แยงแต่ว่าเป็นแยงที่เราทำเองทำจากไม้หวายไม่หนักนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ไม่หนักนะคะมันไม่ได้เหมือนแยงสำหรับตัวใหญ่มันเป็นแยงสำหรับเด็กนะคะแล้วก็ prop ของลูกนางก็ไม่หนักนะคะเพราะว่าเป็นตุ๊กตานะคะแม่แม่ปีนี้เป็นปีที่สองที่น้องมินนี่ได้มา ในงานช้างจังหวัดสุรินทร์ก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะเห็นถึงพัฒนาการในความสามารถในทางที่ดีขึ้นของลูกนางนะคะแม่แม่พี่ๆก็มาถ่ายภาพไม่ขาดสายเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆตื้นตันใจมากๆเด็กดอยอยู่ในป่าอยู่ในเขาในวันนั้นไม่มีแม้แต่ใครรู้จัก ได้มาเป็นคนสวยที่สุดของแม่นิกและแม่แม่ เอฟ ซี ในวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ่าขอบคุณมากๆค่ะแม่แม่เด็กอ้วนสวยมากๆเลย <laughs> แม่แม่บอกน้องอ้วนขายตุ๊กตาหรือเปล่าจัดเต็มเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> จัดเต็มอายกขาโพสท่าน่ารักด้วยนี่ <laughs> น่ารักใช่ไหมคะแม่แม่ เอฟ ซี อ่า อ่าน่ารัก นี่น้องนางก็กำลังถ่ายภาพกับพี่ๆเขานะคะ
ในส่วนของขบวนพาเหรดในวันนี้นะคะต้องขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะขบวนพาเหรดที่หนึ่งขบวนแรกค่ะเป็นพาเหรดช้างเทิดพระเกียรติ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> ดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆอ่ะอ้วนน้องเขาถ่ายรูป พี่กับน้องเขาถ่ายรูป
เจ็ดสิบสอง พรรษาค่ะจะประกอบด้วยช้างจำนวนยี่สิบเชือกนะคะ
อ่า พี่ๆมาถ่ายรูปไม่ขาดสายเลยตื้นตันใจมากเลยค่ะแม่แม่
ขบวนที่สอง ขบวนที่สองค่ะจะเป็นขบวนช้างเผือกค่ะจะประกอบด้วยช้างสองเชือกค่ะขบวนที่สามนะคะจะเป็นขบวนชาวสุรินทร์ร่วมใจ
ตาอ้วนพี่ๆทางนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ่ายภาพกับน้องแป๊บหนึ่งนะคะแม่แม
เทิดไทยองค์ราชันและขบวนแขกผู้มีเกียรตินะคะสำหรับขบวนนี้นะคะจะมีช้างอยู่ที่
่ ตาอ้วนทางขวานะพี่คนสวยทางขวาก็อยู่นะคะ
สามสิบเอ็ดเชือกนะคะ
ทางซ้ายก็มีค่ะ
ขบวนที่สี่ค่ะเป็นขบวนโครงการลูกของช้าง Elephant World นะคะในขบวนจะมีช้างอยู่สามเชือกค่ะ
อ่าถ่ายถ่ายได้ค่ะพี่ถ่ายได้เลยค่ะ เข้าใกล้น้องได้จับน้องได้เลยค่ะ
ขบวนที่ห้าค่ะจะเป็นขบวนรถแห่ช้างค่ะตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามนะคะในส่วนของผลไม้ต่างๆนานาค่ะ
อ่า ค่ะ
ในส่วนของขบวนที่หกค่ะเป็นขบวนการจัดแสดงการแสดงช้างของกลุ่มชาติพันธุ์สุรินทร์นะคะจะอยู่ที่สิบเก้าเชือกนะคะสำหรับ
ขอบคุณพี่ๆคนสวยทุกๆท่านเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซีที่ เข้ามาถ่ายภาพให้กำลังใจกับน้องมินนี่ ปีนี้ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากขอบคุณค่ะ
ขบวนค่ะ แล้วก็ขบวนที่เจ็ดนะคะจะเป็นขบวนช้างรถเมืองนะคะจะอยู่ที่
กอดได้เลยค่ะจับพี่จับน้องได้ค่ะจับได้เลยค่ะใช่ค่ะจับได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ช้างจำนวนหนึ่งร้อยสิบสี่เชือกนะคะขบวนสุดท้ายช้างจำนวนมากนะคะ
อ่า ขอบคุณครับเอาน่ารักด้
ใจหมอบ
วยเอ
สำหรับขบวน
อเก่ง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 มาก
มาก ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีช
<laughs> <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณแม่ๆที่เอ็นดูลูกนางนะคะ บอกว่านี่นี่นี่เชือกนี้น่ารัก ถ่ายกับน้องก่อนขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ <laughs> ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะ หนึ่งเดียวในโลกเต้าลาบูบูค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ แม่แม่ขอถ่ายภาพจนเอ่อขบวนต้องหยุดดูลูกนางค่ะ ไกลจากเพื่อนเลย <laughs> ไปกันต่อค่ะ ไปกันเลย ลาบูบูคนเก่งของแม่แม่เดินดีมากไม่ดุกดิกไม่วอกแวกเลยค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ตื้นตันใจเป็นที่สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เดินเข้ามาในหน้าขบวนแล้ว ขอบพระคุณพี่คนสวยที่ให้ทิปน้องค่ะ <laughs> พี่ๆมาถ่ายภาพกับน้องก็ให้ทิปน้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ตาลาบูบู เต้าลาบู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  <laughs> ฝากแม่ๆส่งกำลังใจให้ลาบูบูตัวน้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามาถ่ายภาพเก็บภาพเป็นที่ระลึกกับน้องมินนี่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่ชมอยู่ทางออนไลน์นะคะ ให้กำลังใจกันตลอดทางขอบพระคุณจากหัวใจเลยค่ะนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ
นะคะ
ไปค่ะเดินเข้าขบวนมาแล้วค่ะ
ความภูมิใจนะคะความภูมิใจของสุรินทร์ช้างแฝดเพศผู้
กินแอปเปิลตลอดทาง <laughs> พี่อิงป้อนแล้วป้อนอีกนะไปแอบซื้อข้าวโพดมาให้น้องมินนี่อีก <laughs>
ที่เรามีพังจุ๊บแจ งพลายนะโม
ช้างน้อยเอฟ ซี นะสิบเจ็ดเชือก
ครับ
แม่แม่เห็นในมือพี่อิง
ด้วยกัน
พลายสุพจน์พังขวัญสุบินพลายศักดิ์มงคล
ไหมคะแอปเปิลหมดข้าวโพดต่อ
พังพฤษภา พังมินนี่ พังแสงจันทร์
<laughs> อ่า
พังพฤกษาค่ะ
พฤกษาฮะ
ค่ะ
และพังแสงจันทร์
ไปค่ะ
พลายพินโยธนโชติแล้วก็พลายยอดทองนะฮะที่ทยอยมาเนี่ย
มาพังอุ้มบุญพลายบัวบานพังชื่นใจพังสมบูรณ์หรือนาโดแล้วก็พังบัวลอยก็มาด้วยนะคะเรียกว่า
โอ้
สวยมากๆเลย
เอฟ ซี เพียบเลยค่ะ
ครับขอขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนที่อยู่หน้าท่านประธานหน่อยครับประรำพิธีนะครับท่านขยับนิดหนึ่งท่านนั่งลงก็ได้ฮะ นะฮะตรงตรงหน้าเต็นท์ประรำพิธีครับให้ท่านขยับหรือนั่งลงก็ได้ครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะช้างน้อยน่ารักนะคะซึ่งเป็นช้างน้อย เอฟ ซี และช้างดาราที่มีแฟนคลับมากมายนะคะก็กำลังทยอยนะคะเข้าสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จวางแห่งนี้นะคะ
Ladies and gentlemen, the first procession are the twin elephant, the first twin elephant in Thailand, and following by elephant that have lots of fan, fan club. They are celebrity of uh, of
ตอนนี้ลาบูบูตัวน้อยกำลังกิน โต๊ะจีนร่วมกับน้องๆไอ้เพื่อนๆช้างค่ะ โต๊ะจีนช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ โอ้กัดได้ไหมลูกใหญ่มาก <laughs> กัดไม่ได้นะคะพ่อผากเพิ่งให้อากินหน่อยนึงน้องมินนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ๆนักข่าวช่องเจ็ดมาถ่าย เอ่อ ถ่ายภาพน้องมินนี่ <laughs> ค่ะ น้องลาบูบูค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่เมย์
นะครับท่านรองผู้ว่าการท่านกิติสัตย์ซื่อนะครับท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์
พี่ๆต่อแถวรอถ่ายรูปกับเต้าลาบูบูค่ะ
พร้อมด้วยท่านมงคลจุลทัศน์ครับประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ท่านนรินทิพย์น้อยวงศ์ประธานอุตสาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีคุณประวัติหน่อแก้วรองประธานหอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญและรองประธานอุตสาหกรรม
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ